การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวกนกวรรณ สอนคำแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เขตพื้นที่บริการบ้านนาโน และบ้านเก่า จำนวนนักเรียนปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียน เจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียน นางสาวกนกวรรณ สอนคำแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ดังนี้ ครูประจำการ สอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน และนักการ หนึ่ง คน
ด้านโรงเรียนคุณภาพ ระบบประกันคุณภาพการศึกษา การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา ร่วมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลและสนับสนุน ส่งเสริมจากหน่วยงานต้นสังกัด สร้างความมั่นใจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักวิชาที่ตรวจสอบได้ และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ซึ่งผู้เรียนทุกคนจะได้รับบริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพจากสถานศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ การประกันคุณภาพภายในโรงเรียน โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับชาติ ทั้งการศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติประจำปี ที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดระบบบริหารและสารสนเทศ ผู้เรียนรายคนในทุกระดับชั้นตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร มีโครงสร้างบริหารจัดการโรงเรียนที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบัน ดำเนินงานตามแผน พัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีปฏิทินดำเนินงานตามแผนงาน และโครงการที่ชัดเจน มีการรายงานกำกับ ติดตาม นิเทศ การดำเนินงานตามแผนเป็นระยะ การติดตาม การตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีการรายงานผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทุกปีการศึกษา และนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา เป็นสารสนเทศในการพัฒนาในปีต่อไป การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานของสถานศึกษา ด้านผู้เรียน ทั้งในระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดและสาธารณชน การประกันคุณภาพภายนอกโรงเรียน โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยาได้รับการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบมีขั้นตอน ครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและตรงสภาพปัญหา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม ทักษะ การดำรงชีวิตและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมอาคารบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน มีความร่มรื่น สวยงาม สะอาด และถูกสุขลักษณะ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการใช้และบำรุงรักษาให้มีความเป็นระเบียบ
ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา ให้ครูทุกคนดำเนินการพัฒนาห้องเรียนของตนเอง เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูและนักเรียน
ด้านครูคุณภาพ โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยาให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เนื่องจากครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้มีความสำคัญในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาการศึกษา เป็นผู้ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุน และการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำเป็นต้องหมั่นฝึกฝน และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆ อีกทั้งต้องเพิ่มพูนประสบการณ์ในการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา
ผลงานรางวัลได้รับการยกย่อง หนึ่ง ครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนคุณภาพ โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละผลการประเมินความสามารถด้วยการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน โรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา มีผลการทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศตั้งแต่ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นักเรียนโรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา มีทักษะสมรรถนะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรคือ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี นักเรียนโรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศ สคูลลีด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขององค์กรบริหารส่วนตำบลหนองน้ำใส นักเรียนโรงเรียนเก่านาโนมีวิทยา เป็นตัวแทนจังหวัดขอนแก่น ร่วมแสดงงานเสื่อกกราชินี ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์คือ มีคุณลักษณะที่สังคมต้องการในด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม จิตสำนึกสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งในฐานะพลเมืองและพลโลก ซึ่งหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไว้ แปด ประการดังนี้ หนึ่ง รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตอาสา